คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผม ก็มาสรุปผลกันนะครับผลของเมื่อวานครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับผมช่วงนี้อ่า หลุดหลุดหลุดบ่อยเลย ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ขออภัยผู้ที่รับฟังรับชมกันด้วยนะครับ นอยรวมครับผม หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมแอดให้เด่นเก้ารองแปดครับผม สามตัว สี่ เก้า แปด กับ แปด แปด ศูนย์ ครับ สองตัว เก้า สี่ เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด แปด ครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออก สอง หก สาม กับ ห้า สาม ครับ ก็หลุดครับผม ปกติครับผม ศูนย์ ศูนย์ สาม กับ ห้า สี่ ก็หลุดอีกแล้วครับผม VIP ครับผม เก้า สี่ สอง กับ แปด หก ก็ได้แค่วิ่งเก้าบนนะครับ วิ่งเก้าบนกับ วิ่งรูดแปดล่างครับผม ก็เจาะไม่เข้าครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอแก้ตัวครับผม ขอแก้ตัวนะครับ สำหรับวันนี้ครับผม แนวทางฮานอยครับผม นอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผม ประจำวันที่เจ็ดครับผม เดือนเจ็ดครับ ปีหกเจ็ดครับผม สำหรับวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่นเก้าครับ เด่นเก้ารองเป็นหนึ่งนะครับผม เด่นเก้ารองหนึ่งครับผม เด่นสามตัว สองเก้าสามครับ ส่วนรองสามตัววันนี้ได้สามหนึ่งหกครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาสองเก้าสามครับผมสามตัวเด่นแล้วก็สามหนึ่งหกสามตัวรองนะครับมาตัดหน้าตัดหลังเป็น สองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้าครับผมเด่นสามตัวสองเก้าสามตัดสองตัวได้เก้าสองครับผม เก้าสามนะครับ เก้าสองก็จะเป็นเก้าเก้าด้วยครับผม รองหนึ่งครับผมรองสามตัวสามหนึ่งหกตัดสองตัวได้หนึ่งสามครับ กับหนึ่งหกนะครับผม หนึ่งสามกับหนึ่งหกนะครับ ตัวกันครับผมตัวกันจากชุดเด่นวันนี้ครับสามสอง สามสองก็จะเป็นสามสามด้วยนะครับสามสองตัว แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผม สามหก ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับนอยรวม นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่เจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้ได้เด่นเก้ารองหนึ่งครับ เด่นสามตัวสองเก้าสามรองสามตัวสามหนึ่งหกครับผม เด่นเก้ารองหนึ่งนะครับเด่นสามตัวสองเก้าสามรองสามตัวสามหนึ่งหกครับผม เด่นสองตัวครับเก้าสองเก้าสามเก้าเก้ารองสองตัวหนึ่งสามหนึ่งหก ตัวกันเป็นสามสองสามสามกับสามหกครับผม เด่นสองตัวนะครับเก้าสองเก้าสามเก้าเก้ารองสองตัวหนึ่งสามหนึ่งหก ตัวกันเป็นสามสองสามสามกับสามหกนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นเก้ารองหนึ่งครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นเก้ารองหนึ่งก็นำไปใช้ได้เลยครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ